สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับอิงอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็อยู่กันที่โชว์รูม Isuzu Metro สาขางามวงวานนะคะ วันนี้ก็เปลี่ยนแนวนะมาให้ดูกระบะแต่งซิ่งกันบ้างนะคะสำหรับรุ่นนี้ก็จะเป็น CAB สี่ 1.9 L DA นะคะ สีขาว พร้อมแต่งแม็กโหลดแล้วก็จัดทรงนะคะร้านนะกมลการยาง เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าคันนี้แต่งอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อ่ะคันนี้นะคะก็จะมีแต่งแม็กนะคะ แต่งแม็กใส่แม็กลาย เอ็ม ไฟว์ นะคะคันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนเป็น ห้า รูนะคะ เพราะปกติแม็กจะเป็น หก รูนะคะ อันนี้อะแดปเตอร์เอานะคะ ใส่แม็กอ่า แปดจุดห้า นะคะอ่าแล้วก็ใส่ยาง สองสี่ห้าทับสี่ห้า นะคะ โอเค ก็เดี๋ยวดูรอบรอบคันนะคะ อันนี้โหลดหน้า หนึ่งจุดห้า หลัง สี่ นะคะ คันนี้ ติด <laughs> ติดปะเดี๋ยวแพนรอบคันแบบช้าๆ สวยๆ นิดนึงนะคะ คันนี้ก็แต่งกับร้านนากมลเลยนะคะ จะได้ทรงออกมาแบบว่า ทรงแบบนี้เลยนะจัดให้ อ่า แล้วก็ แล้วก็เดี๋ยวรุ่นนี้จะเป็นรุ่น L DA นะคะ เดี๋ยวพามาดูภายในนิดนึงนะคะ L DA ก็จะมีแบบว่าจอนะคะ พร้อมกล้องมองหลังให้นะคะ มัลติฟังก์ชันตรงพวงมาลัยนะคะ คันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดา เป็นเบาะผ้านะคะ โอเคค่ะ ก็แล้วก็ที่มีอ่าเสริมมาก็คือจะเป็นฝากระโปรงนะคะ อันนี้จะเป็นฝากระโปรงแบรนด์น้าเหมือนกันนะคะ เค เอ็ม Racing นะคะ แบรนด์น้าเลยก็คือคันนี้ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ก็ติดต่อเซลล์อิงเข้ามาได้นะคะ มีแคมเปญและโปรโมชั่นดีๆให้แน่นอน ส่วนคันนี้ใช้เงินออกรถแค่อ่าหกเอ้ย เจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ ก็จะได้ทั้งแม็กห้ารูอะแดปเตอร์โหลดจัดทรงแล้วก็ฝากระโปรงแบบนี้เลย รับรถแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนสั้นๆนะคะ สวัสดีค่ะ